จิ๊บไปเลย บางคนก็สว่างจ้าขึ้นมา บางคนก็เป็นจุด คือจั่งหยดน้ำหรือหยังจักอย่างหนึ่งเนี่ย เฮ็ดให้มันเปลี่ยนนะ มันสิเปลี่ยนเบิด เปลี่ยนความคิดความเห็นเปลี่ยนเบิด นั่นน่ะ
นั่นคือตกกระแสธรรมเบื้องต้น
แม่น ได้ลิ้มรสแห่งกระแสธรรมเบื้องต้น
ค่ะ อันนี้ต้องเฮ็ดต่อไปอีก หันสติกลับเรื่อยๆ นะ
ให้เขาอยู่นั่นแหละไปเรื่อยๆ จนว่ามันอิ่มตัวบัดนี้ มันอิ่มตัวมันจะเกิดการปรุง
อ๋อ
พอมันจะเกิดการปรุง เฮาบ่ให้เฮ็ด เฮาบอกค่อยมืนตาขึ้นมา นี่วิธีจัดการ
ค่ะ
เมื่อเขาบ่ได้ปรุงในอารมณ์ต่อเนื่อง มันก็ขาดการปรุง มันบ่ล่ะ สะพานตรงนั้นมันขาด เมื่อสะพานตรงนั้นมันขาดปุ๊บ เฮาก็สิให้พลังของกระแสธรรมที่เขามีอยู่แล้วนี่ สิฝึกให้เขาทวนกระแสบัดนี้
ค่ะ
การทวนกระแสก็ต้องเอาธาตุเนี่ยซะก่อน ธรรมดาเนี่ย มนุษย์มันสิเห็นไปทางตาจังซี่เนาะ
พุ่งไปข้างหน้า
แม่น พุ่งไปทางหน้า บัดนี้เฮาบอกว่า ลองสังเกตมาเบื้องหลังเจ้าของเบิ่ง มันก็สิ ลางคนก็สิหันกลับไปจังซี่แม่นบ่ล่ะ
เออ
บ่แม่น ก็บอกว่าบ่แม่น เอาจิตของเฮาน่ะ เอาระลึกฮู้ หรือเอานึกก็ได้ เอานึกก็ได้ เอาง่ายๆ
นึกไปหลัง
แม่น เอานึกไปหลังเบิ่งดูนี่
หลังบ้างนะ
บางคนก็นึกไปบ่เป็น
ตำแหน่งไหนล่ะคะ
ส่วนใหญ่ที่ถูกต้องและสบายที่บ่เป็นโทษเลยก็คือกลางหลัง
กลางหลัง
กลางหลังผู้หญิง คันผู้หญิงนี่ตะขอเสื้อใน
ค่ะ
คันผู้ใดก็ใส่เสื้อใน
แตะเอาก็ได้เนาะท่านอาจารย์นะ แม่น คือจั่งหนูแตะไว้น่ะ
นั่นล่ะ
จิตมันก็จะไปหลังโล่งๆ เลย
แม่น บัดนี้อยู่นั่น พออยู่นั่นปุ๊บนี่ มันจะเกิดอาการเบา มันจะฟอกธาตุไปนำ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นจิตเหนือโลกนะ
อ๋อ ค่ะ
คนโบราณเพิ่นเอิ้นจิตเหนือโลก
ถ้าผู้ใดมีปรมาณูวิญญาณก็จะขับออก หมาหอน
มันจะปรากฏ
ค่ะ
มันที่มันหลงเหลือมันจะปรากฏขึ้นมา
ค่ะ
อย่างพวกเจ้ากรรมนายเวรนี่ยังที่หลงเหลือเกี่ยวข้องกันอยู่ มันก็จะปรากฏขึ้นมา
แม่นค่ะ คือจั่งฝึกคนลาวน่ะ หมาหอนพร้อมท่านอาจารย์
นั่นแหละ
หมาหอนด้วยแหละ
บัดนี้คันสมมุติว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วปุ๊บนี่ ให้เขามืนตาขึ้นปกติเนี่ยนะ ก็ฝึกเขาบัดนี้ ฝึกให้เขาฮู้ว่าเขาไปฮู้อยู่ไสจั่งซี้
ค่ะ
ลองไปฮู้อันนั้นเบิ่ง เฮาก็ซี้ไปในสิ่งที่ฮู้
ค่ะ
คันเขาฮู้บ่ถูก เฮาก็บอกให้เขาให้ฮู้นี่ชัดให้ได้ เอ้า เขาก็จะไปฮู้ให้มันชัด บัดเฮาก็บอกให้เขาทำความเข้าใจย้อนคืนบัดนี้ อันนั้นกลายเป็นสิ่งที่ฮู้ ผู้ฮู้จะอยู่เบื้องหลังของสิ่งที่ฮู้เสมอ มันก็จะเข้าใจง่ายหมดล่ะ
ค่ะ
มันก็สิโอปนยิโกเป็นเรื่อยๆ แม่นบ่ล่ะ
ตามเบิ่ง
แม่น
ทำตามได้นะคะ โอปนยิโกเข้ามา
บัดนี้ก็ คันสมมุติว่ามันมีวิญญาณแฝงที่สิเฮ็ดให้เป็นวิปัสสนูปกิเลสบัดนี้
ค่ะ
เฮาก็ให้เขาเจาะวางขอบ
เจาะวางขอบ
การเจาะวางขอบนี่ บุคคลนั่นเฮ็ดสมาธิปุ๊บนี่ คันเขากำหนดลงไปปุ๊บ มันจะเป็นวงกลมจังซี้ ใสๆ เป็นวงกลมใส